สวัสดีครับผมนะครับเรามาต่อกันใน อี พี ที่สามนะครับผมก็จะเป็นเสียงอ่ะ วาย ซี นะครับผมผมปรับอ่ะ ตัวหนังสือให้นะครับถ้าเป็นเสียงเครื่องดนตรีนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับผมโอเคนะครับ มาดูกันที่วรรคที่สิบเจ็ดนะครับผม ดูโน้ตมือขวากันก่อนนะครับผมเสียง วาย ซี นะครับผมเซตไว้ที่เบอร์สามนะครับผม นะครับจะเป็นโดโดโดเรโดเรนะครับ โดก็ยังใช้นิ้วสองอยู่นะครับโดโดโดเรใช้นิ้วกลาง เรโดเรนะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับจะเป็นโดโดโดเรโดเรนะครับผมต่อไปวรรคที่สิบแปดครับ โดลาโดเรนะครับ ต่อไปวรรคที่สิบเก้านะครับผม โดลาซอนลาซอนฟานะครับ ต่อไปวรรคที่ยี่สิบครับ ซอนซอนฟาเลนะครับ ต่อไปวรรคที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ มีเรมีฟานะครับ ต่อไปยี่สิบสองนะครับ ฟาซอนฟาซอนนะครับ ต่อไปยี่สิบสามครับ ลาซอนฟามีเรโดเรมีเรนะครับ นะครับตัวลาใช้นิ้วสี่ครับ สี่ สาม สอง หนึ่งนะครับต่อไปเรนิ้วสอง เรโดนิ้วหนึ่งนะครับเรมีเรอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปนะครับผม วรรคที่ยี่สิบสี่นะครับ ฟาซอลลาซอนฟาซอนฟาเลนะครับ ฟาซอลลาซอนฟาซอนฟาเลนะครับทีนี้มาดูอ่ามือที่ใช้จับคอร์ดดูนะครับ คอร์ดแรกครับ D minor ก่อนนะครับ ต่อไป F เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มา D minor นะครับ แล้วก็มา F นะครับแล้วมา G minor นะครับแล้วก็ต่อไป C นะครับปิดท้ายด้วย D minor นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวลองฝึกใส่จังหวะนะครับ ความเร็วสักเจ็ดสิบนะครับผมหนึ่ง สองโดโดเลโดเล สองสาม ซอน ทีนี้ใส่คอร์ดเข้าไปนะครับ คอร์ดแรกนะครับ D minor นะครับคอร์ดต่อไปคอร์ด F นะครับ D minor เหมือนเดิม ต่อไป F นะครับ ต่อไป G minor ต่อไป C อืมนะครับต่อไปสองมือพร้อมกันนะครับผม อ่านะครับ ก็ฝึกประมาณนี้ก่อนนะครับความเร็วเจ็ดสิบเดี๋ยวเราค่อยอ่ะเพิ่มเวลขึ้นไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูห้องถัดไปนะครับ ห้องที่ยี่สิบห้านะครับเสียง วาย ซี เหมือนเดิมนะครับ ครับ ลาทีโดเรโดเรนะครับ ต่อไปครับ โดลาโดเรนะครับ ต่อไปนะครับแอคนะครับเป็นเสียงแอคคอร์เดียนนะครับผมตั้งไว้เบอร์สี่นะครับ นะครับจะเป็นโดลาซอลลานะครับ ตัวยังใช้นิ้วสามครับโดลาลานิ้วหนึ่งนะครับต่อไปซอนนิ้วกลางนะครับ แบบนี้ครับโดลาซอนลานะครับ ต่อไป เลฟาซอลเลนะครับ ต่อไปนะครับผม ฟาเลมีฟานะครับ นะครับต่อไปซอนตัวเดียวเลยนะครับนิ้วสี่นะครับ โอเคนะครับต่อไป ตรงนี้นะครับ ลาโดเรมีเรโดเรโดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองเล่นใส่กับจังหวะให้ดูนะครับจังหวะเปล่าๆก่อนนะครับ เริ่มแรกจะเป็นเสียง วาย ซี ก่อนนะครับเบอร์สามก่อนนะครับ เปลี่ยนเสียงนะครับ สอง สาม สอง สาม ซอน นะครับต่อไปลองฝึกจับคอร์ด D minor ก่อนนะครับ ห้องต่อไปยัง D minor เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปเตรียมไป F ต่อไป D minor ต่อไป F ต่อไป G minor ต่อไปคอร์ด C นะครับ นะครับอ่า เดี๋ยวลองเล่นสองมือพร้อมกันนะครับผม สอง สาม สอง สาม นะนะครับผมโอเค